สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลของ Halloween นะครับผมเป็นเทศกาลปล่อยผีนะฮะระดับโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาปั้นฟักทองผีนั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานมายาเล็กน้อยนะครับผมเป็นระดับล่างนะฮะจนถึงระดับกลางนะฮะผมจะใช้เครื่องมือที่ไม่ซับซ้อนแล้วก็จะไม่ไวเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป เพราะฉะนั้นควรที่จะมีพื้นฐานของมายาก่อนและจะดูคลิปนี้และทำตามอย่างรวดเร็วครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าตาของโปรแกรม Maya แล้วนะครับทุกคน คราวนี้นะครับเราอันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มปั้นโมเดลนะฮะเราควรที่จะดูก่อนว่าโมเดลของเรานะฮะมันเป็นลักษณะของ Simple Shape แบบไหนนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ขึ้นมันง่ายๆนะครับ คราวนี้ฟักทองของเราอ่ะมันเป็นลักษณะของวงกลมใช่ไหมคราวนี้เราก็มาขึ้น shape ด้วยวงกลมครับ ตรงนี้นะฮะผมก็สร้างวงกลมมาแล้วหนึ่งอันนะขยายสเกลมันใหญ่ จะได้ง่ายในการทำงานนะครับ คราวนี้เราไปปรับ subdivision มันปรับเท่าไหร่ดี ผมก็จะปั้นไปพร้อมๆทุกคนนะ เอา สิบสอง แล้วกันไม่มากไม่น้อยประมาณนี้นะครับ คราวนี้มันกลมไปใช่ไหมฟักทองจริงๆมันไม่กลมนะ แล้วก็เลือก vertex ครับ ผมก็จะกดมันลงมาหาเลือกทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะ และใช้ฟังก์ชันที่ใช้คำว่า soft selection ครับ อ่าผมจะเลือกประมาณนี้เอาประมาณนี้แล้วกัน ทั้งสองแล้วกดสเกลลงมาเลยปึ๊บพอสเกลลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม shape มันเริ่มมาแล้ว ผมกด B ค้างดึงเมาส์กลางขึ้นอีก ผมอยากให้มันได้ shape อีก B มันลงมาอ่าคราวนี้มันมันเริ่มได้ shape แล้วนะทุกคนอ่ะคราวนี้เราลองกลับไปดูสิกดสามดูอืมฟักทองมันน่าจะประมาณนี้นะ shape มันน่าจะประมาณนี้ คราวนี้เรากดหนึ่งครับ เรามาเลือกนะครับ work edge อ่าเลือก edge เลือกเส้นที่เราต้องการที่จะให้มันเริ่มบุ๋มเข้าไปแล้วทุกคนคราวนี้ไม่ใช่เส้นนี้เลย <laughs> อ่าเราก็ shift shift นะทุกคนแล้วก็ double click shift แล้ว double click อ่าคราวนี้มันครบทุกเส้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันของ bevel ครับ นี่กด bevel ตรงนี้เลยนะครับ เพิ่ม segment ให้เป็นสองครับ มันจะได้มีเส้นตรงกลางเนาะคราวนี้ผมเปิด fraction เอาสักหนึ่งแล้วกันนี่ตรงนี้เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวเส้นมันน่าจะบี้กันเกินไปเนี่ยเช่น หนึ่งจุดห้า นี่ไงมันบี้เกินไปถ้ากดเนี่ยเห็นไหมเส้นมันน่าจะกินกันเกินไปครับ เอาหนึ่งแล้วกันอ่าหนึ่งพอดี คราวนี้คราวนี้ผมก็จะมาจัดเชฟตรงนี้ก่อนอีกรอบนึงอืม ดับเบิลคลิกไป ดับเบิลคลิกไป ค่อยๆทำค่อยๆทำ เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะทุกคน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เรากดสเกลครับ กดตัว R นะครับ ขีดลัด R กดสเกลหมุนเข้าไปปึ๊บ อ่า เห็นไหม มันเป็นฟักทองนะทุกคน นะเอาน้อยๆหน่อย เห็นไหมครับ มันเป็นกลีบฟักทองแล้วนะ แต่คราวนี้เส้นข้างบนใช่ไหมทุกคน มันยังหนาเกินไป คราวนี้ผมก็จะเลือก vertex ดึงมาลงมาหน่อย ลงมาหน่อย โอเค นี่ล่ะ นี่ก็ขึ้นไปหน่อย ข้างล่างก็ขึ้นไปหน่อย อ่า เราลองดูสิ เฮ้ย เริ่มมาละ แต่คราวนี้ทุกอย่างมันมันเป็นสัน มัน perfect กันไปหน่อยนะทุกคน คราวนี้ผมจะมาที่คำว่า sculpting ครับ ในโหมดของ sculpt นะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ อ่า เพื่อที่จะใช้ฟังก์ชัน smooth วิธีปรับบัตรกด B ค้างนะครับ แล้วก็คลิกลากเลย อย่างนี้นะฮะ ผมก็จะใช้ประมาณนี้แล้วกัน กด Shift แล้วก็ถูเลย ผมก็จะใช้ Shift ถู มันจะเป็น smooth หน่อย นี่ เส้นมันก็จะได้แบบ relax นิดนึงนะ paint ไม่ต้องให้มันเท่าๆกัน มันจะได้แบบธรรมชาตินะครับผม เพราะลักษณะของโมเดลไม่ควรทำให้มัน symmetry กันนะครับ ถ้าไม่ใช่พวก hard surface อะไรพวกเนี้ย อ่าแล้วกด Shift แล้วถูสักรอบนึง ถูตรงนี้หน่อย เล็กๆ ไม่ต้องแรงนะ ถ้าใครใช้เมาส์ปากกาเงี้ยก็มันมีผลกับการกดเป็นทุกคน เราก็ค่อยๆ ถูไป ถูไป เอามุมที่แบบ อืม ข้างบนบ้าง ล่างบ้าง ตรงกลางบ้าง เล็กบ้างนะทุกคน ค่อยๆทำไป อ่า คราวนี้มันครบวงแล้ว พอมันครบวงแล้วเรากดออก กด Q ฮะ นี่เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าฟักทองเราเนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะไม่เป็นเหลี่ยมเกินไปนะครับ โอเค คราวนี้เสร็จแล้วมาขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งอ่ากดหนึ่งดู คราวนี้เส้นใช่ไหม เส้นมันยังนี่อยู่ กด Edge เลือก เลือกตรงนี้ หรือว่ากด Face เลือกก่อน กด Face ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ Control ค้าง คลิกเมาส์ขวานะฮะ เลือก Vertex มันจะได้เลือกจุดเท่าที่มันมีตรงนี้นะ แต่คราวนี้มันน่าจะติดข้างล่างด้วย กด สี่นะฮะ Show wireframe นะฮะ unselect มัน กด Control ค้างนะครับผม แล้วก็ใช้ใช้คำสั่ง unscale มาก่อนก็ได้ อืม แค่นี้ก็พอละ ดึงมันลงมาเลยอ่าลองกดสามดู อ่า มันได้ละ คราวนี้ คราวนี้เรามาปั้น อ่าเขาเรียกอะไรนะ ก้านมัน ก้านมัน ผมก็ใช้อ่า shape ที่เป็นวงกลม แบบเป็นทรงกระบอก อ่า ทรงกระบอก คราวนี้เราปรับให้เหลือสัก ไม่มันไม่เยอะมาก สักเก้าอ่ะสักเก้าไหนดูซิมัน shape เป็นแบบไหนบ้าง เราเปิดผมเปิด reference ด้วยนะข้างๆผม <laughs> โอเค ผมก็จะเปิดประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วคราวนี้ผมก็จะเลือก face นะครับผม คลุมเล็กลากมันลงมา ลากมันลงมา แล้วก็จะ extrude นะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆทำไปนี่เรากดตรงนี้ได้ เพื่อดึงแกนกลางนะ กดคลิกครั้งหนึ่งตรงนี้ มันก็จะบิดตรงนี้ได้ เห็นไหม เราจะทำอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ extrude ผมก็จะกดตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้มันก็จะเปิดฟังก์ชันให้มันเล็กลง อ่า สเกลให้มันเล็กลงหน่อย อีกนิดนึง กดตรงนี้ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วเราจะเริ่มเห็นก้านแล้วนะ แต่คราวนี้ก้านเรารู้สึกว่ามันอันนี้เกินไป กด C ดึงมันขึ้นมานะครับ คราวนี้ก้านเราให้มันใหญ่ ใหญ่แบบนี้ โอเค แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ให้ให้คลิกที่มาเลือกที่ vertex เอ้ย เออ vertex นะฮะ ให้ปรับเชฟมันหน่อย ปรับให้มันบี้อย่างนี้หน่อย ให้มันไม่สมบูรณ์กันนะครับ เชฟมันก็จะได้แบบมีการแปลกๆนะ มันก็จะได้ไม่ symmetry กันในเรื่องของออร์แกนิกนะครับผม อ่า เราลองกดสามดูสิ อ่า ดูเชฟมันมาเริ่มมาละ คราวนี้ คราวนี้เราก็ลองมาจัดเส้นข้างบนดูบ้างนะครับ อืม ดึงขึ้นไป เราก็จะดึงนี้ ดึงนี้ ดึงนี้ โอเค เสร็จแล้วข้างบนล่ะ ข้างบน ข้างบนมันตัดดีเนาะ ข้างบนมันตัดดีอยู่แล้ว เราก็เพิ่มนะครับ โดยใช้ multi-cut นะครับ Control นะฮะ คลิกปึ๊บ อืม จะย้ำเส้นมัน Control คลิก เรียบร้อยครับ อ่า กดสามดูสิ นี่ไง มันก็เป็นฟักทองให้เราละ เป็นก้านนะ แล้วคราวนี้ผมก็จะใช้ vertex เนี่ย ลองดันมันเข้าไป บี้มันเข้าไป นี่ เอาตรงนี้ด้วย โอเค ดันลงมา นี่ ให้มันเป็นเชฟที่แบบ มันไม่ ไม่สวยงามเกินไป โอเค เห็นไหมทุกคน มันก็เริ่มมีเชฟนะ คราวนี้มันด้วยความเป็นการ์ตูนนะทุกคน เราก็จะจิ้มมันลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม ให้มันมีรอยเว้าตรงนี้นิดนึง ไม่ให้มันจิ้มไปทั้งข้อนะ มันให้มันพอมีแบบมีที่มงที่มาอะไรตรงนี้ อ่า เรียบร้อยละ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นฟักทองแล้วนะ คราวนี้ คราวนี้เราต้องทำอะไรล่ะ ต่อมาเรามาทำตากับปากกันเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้หนีไปกินน้ำมา เจ็บคอไปหน่อย <laughs> คราวนี้ คราวนี้เราจะปั้นตากับปากนะครับ โดยการที่ผมจะใช้เทคนิค Face อ่ะเลือก face ละกันเลือก face ผมก็จะใช้กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับกดสี่เหลี่ยมแล้วเรากด shift คลิกขวานะฮะลากออกมาจะมี duplicate face นะครับ กดครั้งหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยเลยแล้วก็เป็น Object Mode ไป โดยการผมจะดึง face ตัวนี้แหละมาที่นี่ กดตัวนี้ตัวนี้ Center Pivot ให้มันลากมาตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมพอมันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเริ่มมาปรับ shape มันนะครับ เราเลือกมาหน้าแบบนี้กด C เราจะได้เห็นลูกตามันชัดๆปั้นยังไงดีปั้นแบบนี้ลากลงมา เอาติดกันเลยแล้วกัน merge นะครับผมโดยการ shift นะคลิกขวาลากขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ merge หรือหรือหรือไม่งั้นก็อันนี้ก็ได้ครับทุกคน กดปุ่มนี้นะครับคลิกที่มุมนี้มันลากมุมนี้ปุ๊บมันก็หมดมันก็ merge ได้เหมือนกันนะครับเริ่มไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ ลองปรับนะครับดูว่าเอ้ยตามันจะใหญ่ประมาณไหนอ่ะผมว่าประมาณนี้ประมาณนี้เลือก vertex ลากเข้ามาหน่อย ประมาณนี้ละกันโอเคหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดนะ D นะครับแล้วก็กด X ค้างอยู่นะแล้วก็ใช้เมาส์กลางคลิกมาไว้ตรงนี้ครับตรงกลางนี้นะ ให้มันเปลี่ยนแกนนะครับผมเพราะว่าเราจะทำการ duplicate มาไว้อีกฝั่งครับโดยการกด Freeze Transform ก่อนนี่นี่คือ Freeze Transform ล้าง History ด้วยนะครับเสร็จแล้วให้เรากด Ctrl D เพื่อ duplicate มันครับ เสร็จแล้วเรามาที่ Scale นะแล้วก็ลากมาไว้นี้ นี่เห็นไหมแล้วก็มากดลบหนึ่งตรงนี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลูกตาสองอันละทุกคนดู เห็นไหมครับมันจะเป็นลูกตาสองอันแล้ว หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นเราจะทำอะไรครับ เราจะทำปาก เราก็มาทำปากกันต่อเลยครับโดยที่อ่านเดี๋ยวนี้ผมจะลองใช้เทคนิคของการ quad draw แล้วกันวาดเอาเราจะได้ตัดกันเลยคราวนี้เรามาในหน้าของอะไรด้านข้างผมทำงานด้านข้างนะ คราวนี้คลิกตรงนี้ครับมาคลิกที่แม่เหล็กตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราไปกดที่ quad draw ตรงนี้ นะครับผม โดยการ คลิกเลยครับ กด คลิกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกอีกครั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ วาด shape เราผมจะวาด shape มันลงมานะปึ๊บ คลิกให้ทุกคนเห็นกันนี่คือสี่เหลี่ยมที่เราจะทำนะ แล้วก็ สี่เหลี่ยมนี้ปึ๊บนะครับผม เสร็จแล้วปาก ปากเราวาดมานี่ก่อน เออให้มันพอได้ shape ก่อน ผมจะทำปากให้มันไม่เท่ากันนะผมก็เลยจะทำแบบนี้ อืม อันนี้ลากถึงนี่เลย ยิ้มแบบ นี่ ยิ้มสยอง โอเค feel นี้นะ feel นี้ได้ไหมทุกคน feel นี้ได้เนาะ โอเค หลังจากนั้นผมก็โอเคครับ กด enter เลยอ่าครับเปลี่ยนเป็น object mode กด Q นะครับ ยกเลิกคำสั่งนี้นะ ให้มันเป็นโหมด select เฉยๆ แล้วกดแม่เหล็กออกครับ คราวนี้เราจะได้รูปร่างปากมาแล้วนะทุกคน กด center pivot นะ ลากมันมา ปึ๊บ นี่ ต่อมาคราวนี้มันแยกชิ้นกันเห็นไหมทุกคน คราวนี้ผมจะรวมให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ โดยการกด combine ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยละ แล้วเรากด extrude ตรงนี้ปึ๊บ นะครับ ผมลากมันออกมา ลากออกมานะ ผมจะไม่ลากเข้าในนะ มันจะได้เป็นสีดำ เดี๋ยวมันจะ invert กัน ผมลากนี้มาก่อน อ่า เสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะ ลากมันเข้าไป ลากมันเข้าไป นี่ เสร็จแล้วหน้าตา นะ เริ่มดูแล้วนะ คราวนี้นะ ผมจะใช้คำสั่งของ boolean นะครับ โดยการไปที่ mesh นะครับ มี boolean นะครับ วันนี้กดตรงนี้ มันจะขึ้นฟังก์ชันมาให้เราใช้นะครับผม โดยการกดที่ นี่ก่อนฟักทอง กดที่ตากับปากนะครับผม แล้วก็กด reference ครับ คลิกปุ๊บ เห็นไหม มันจะกัดเข้าหากันเลยนะครับผม คราวนี้เราไม่ได้ต้องการพวกนี้ของมันนะ เราไม่ได้ต้องการให้มันเข้าไป เราต้องการให้เส้นมันนะมาติดกันต่างหาก คราวนี้ผมก็จะเลือก vertex นะครับทุกคน เอางานเลือก vertex คลิก คลิก vertex ทุกอย่างเลยนะ เหมือนกันเลย โดยการกด นะฮะ shift ลากขึ้นไปข้างบนนะครับ ปล่อยปึ๊บ นี่มันก็จะเหมือนกันละ นะครับ นี่เรามาแต่งลูกตาเปิดเหมือนกันเลย นะในตรงนี้ตรงนี้ก็ เหมือนกันเลย จริงๆนี้สาวนี้เหมือนกันเลยให้เป็นจุดลากลงมาเลย โอเคโอเคอันนี้ เหมือนกันเลย ตัวนี้ ในตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเราเพิ่มเส้นดีกว่าตรงนี้เพิ่มเส้นตรงนี้ตรงนี้ อ่า ให้เป็นมุมไป ให้เป็นมุมไป ไม่เอาดีกว่า เราเราเมิดดีกว่า ปึ๊บ นะครับ เส้นตรงนี้ปากมันนะ เราเมิดกันเลย ให้เป็นเส้นเดียวกันเลยทุกคน นี่ ตรงนี้ เมิดไปให้เป็นเส้นเดียวกันเนี่ย ข้อเสียของบูลินนะเราต้องมานั่งซ่อมเส้นแบบนี้ทุกคนเมิดให้เป็นเส้นเดียวกันเลย อันไหนที่มันแบบ เป็นพวกเดียวกันได้เนี่ยเราก็ให้มันเป็นอันเดียวกันไปเลยระวังนะเวลาเมิดก็ละเมิดดีๆนะทุกคนถ้ามันไปทะลุข้างหลังมันก็ไปติดกับข้างหลังนะอันตรายนะครับ นี่ผมก็จะเมิดกันเลย แบบนี้ เพราะว่ายังไง ข้างหน้าเรามันเป็น freeform อยู่แล้วเราไม่ต้องกังวลนะครับ อืม อันนี้นี่กังวลหน่อย เพราะมันมีผลกับเชฟ อันนี้นะครับ เรียบร้อย เริ่มมาละ เริ่มมาละ อันนี้มันอาจจะ advance ไปนิดนึงนะทุกคน ผมก็ลืม อันนี้คลิก คลิกที่นี้ คลิกที่นี้ เหมือนกัน โอเค ถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ผมว่าก็เหมือนกับตรงนี้ได้นะ นี่ ได้ให้เป็นชิ้นเดียวกันไป นะครับ ต่อมาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็ให้มันติดกันไปเลย เผลอๆติดกับตรงนี้ได้ด้วย นี่ ตรงนี้ก็ติดกันเลย ปึ๊บ นี่ อืม ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้ นี้ติดกันเลย ปึ๊บ ติดกันอีก อืม อันนี้ลบทิ้งเลย ผมกดลบทิ้งเลย อันนี้ก็ติดกันได้นะ นี่ โอเค อ้าว ติดไม่ได้เพราะมันเป็นเชฟนี้ งั้นเอานี้ติดกันอันเดียวพอละ โอเคครับ อันนี้ติดกันนี้ โอเค สวยงามเซ็กซี่ อ่า เหลือ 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 เหลือปาก ตรงข้างบน เมิดเข้าไป เอาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เมิดกับตรงนี้ นี่ ไหนมันไปโดนตรงไหนเนี่ย อ๋อ แล้วกดตรงนี้ลบทิ้ง เส้นมันเกินนะ กดตรงนี้ เมิดเข้าไป กดตรงนี้ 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 เมิดเข้าไป โอเค คราวนี้เราก็จะทำการลบเส้นนะทุกคน ลบตรงนี้ทิ้งให้หมดเลย เนี่ย เนี่ย ไอ้ที่มันอยู่ตรงเนี้ย เราจะลบมันนะ เพราะเราไม่ได้ใช้งานมันนะ ลบไป ลบไป นี่ ลบไปแบบนี้ แบบนี้ ลบ นี้ ลบ เห็นไหม มันก็จะโบแล้วทุกคน คราวนี้ข้างบนเราล่ะ ข้างบนเราล่ะ เราก็ลบบ้าง ลบไปเลย ข้างล่าง โอเค เหลือมุมนี้ กดหน่อย โอเค นี่ หักมุม ลบ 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 โอเคเลย หลังจากนั้นเรามาลองทำฟันให้น้อง ใช่ไหม นี่เราลองมาคลิกตรงนี้ฮะ Extrude ลงมา ปึ๊บ นี่น้องฟักทอง มีฟันด้วย น้องก็มีฟันเป็นของตัวเอง ดันหน่อย อันนี้ก็ฟัน ปึ๊บ ดึงขึ้นไป ปึ๊บ นี่ให้มันไม่เหลี่ยมมาก ให้มันเชฟอย่างนี้นะ ให้มันมีลูกเล่นหน่อยทุกคน คราวนี้ อ๋อ ซี ซีนี้แล้วกัน <laughs> ฟันหลอมแหลม เอาตัวนี้ บี้ให้มันเล็กหน่อย นะ มันจะได้ดู งานเรามันจะดูมีมิติขึ้นนะครับ อืม โอเค โอเคละ ผมโอเคแล้วนะ ทุกคนโอเคของตัวเองยังนะ ผมได้ละ ผมว่าผมโอเคละ คราวนี้นะครับผมเราก็ทำการ extrude มันเข้าไปนะครับ โดยการกด extrude ตรงนี้นะครับผม ดึงแกนนี้ออกมา เห็นไหม พอดึงแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดสามได้แล้วปึ๊บ นี่ไง มันก็เป็นฟักทองแล้วทุกคน โอ้โห ฟักทองหนุ่มน้อยหน้ามน คราวนี้ คราวนี้เราก็ไปใส่ shade render ได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะกับการปั้นฟักทองของเรานะครับทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากนะครับผมมันก็ทำง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือที่ง่ายๆนั่นแหละ แต่วันนี้เราใช้เทคนิคของการใช้เครื่องมือของ boolean นะครับ เอาเข้ามาในการทำงานนะให้มันเจาะรูได้รวดเร็วได้ยิ่งขึ้นนะ ซึ่งเทคนิคนี้จริงๆ boolean เนี่ยจะจะไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันทำไปเราก็ต้องมานั่งซ่อมเส้นนะครับผม แต่ลักษณะนี้ก็เหมาะนะตอบโจทย์กับการทำงานนะครับผม ผมอยากจะเอา boolean เข้ามานะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนได้รู้ว่าโปรแกรมมายาเนี่ยมีคำสั่งตัวนี้นะฮะในการเจาะรูหรือในการ combine กันในแล้วระหว่างที่โมเดลสองชิ้นนะมัน intersect กันเอาชิ้นส่วนบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับทุกคนโอเคเนาะสำหรับวันนี้ทุกคนก็คงเข้าใจเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดูด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Out. And my soul beats a sound loud enough to quiet the thunder.